สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าปุ้มมีอะไรจะให้ดูค่ะ แต่แด้ เห็นไหมเอ่ย กล้องไม่ชัดเลย แม่ ขยายให้เห็น นี่ แหนแดงเอง แหนแดงของป้าปุ้มนะคะ ป้าปุ้มซื้อมาในออนไลน์ ถุงละยี่สิบบาทนะเอามาเลี้ยง ลงทุนซื้อ กระมังมา สามสี่ ใบ ปลูกในกระมังนะคะ ป้าปุ้มเคยปลูกแล้วนะคะแล้วก็ไม่รอดนะคะตายตายทุกรอบ ครั้งนี้ก็เลยคิดในใจว่าเออ มีสิทธิ์อาจจะตายอีกนะคะ <laughs> ก็เลยมีบ่อป้าปุ้มมีบ่อ ที่ขุดไว้นะคะจะเอาเอาน้ำในบ่อทำเกษตรนะคะ ก็เลยเอาแหนแดงมาปล่อยทิ้งไว้นะคะ ปล่อยจนลืม ผ่านไปหลายเดือนมากๆเลยนะคะลืมเลยว่ามาปล่อย ปรากฏว่านะคะตอนนี้ ทั้งแหนแดงทั้งแหนเป็ด เห็นไหมคะ สุดนู่นเลย เต็มบ่อเลยค่ะนี่ เห็นที่เป็นดำๆเนี่ยค่ะนั่นก็คือนั่นแดนั่นแหนนะแหนแหนแหนแดงนะ มันจะออกดำๆแดงๆนี่แหละเพราะว่า ต้นเขาคงแก่จัดด้วยนะคะแล้วก็ แสงแดด แสงแดดด้วยนะคะเพราะเขาชื่อแหนแดงนะเขาไม่ใช่ชื่อแหนเขียวไง มันก็เลยต้องมีแดงบ้างนะคะ ป้าปุ้มมาปล่อยไว้หลายเดือนแล้วนะคะแล้วพอดีช่วงนั้นเนี่ย คันดินตรงนี้มันสูงนะคะนี่เขาเพิ่งเอาลง เอาคันดินลงมานะคะแล้วก็ขุดปลูก ไม้ป่านะคะ คือเปิดโล่งอะแต่ก่อนมันจะหญ้ารกด้วยแล้วก็คันดินสูงด้วย เนี่ยค่ะก็เลยเห็น เห็นแหนได้เต็ม เต็มที่นะคะเพราะว่ามันเดินลงมาได้แล้วเนี่ยเห็นไหม คันบ่อมันเตี้ยลงป้าปุ้มก็เลยเดินเดินลงมาดูได้นะคะนี่ นี่ขุดลงมาแล้วนะคะเดิมสูงกว่านี้อีกนะคะ ก็คือโยนทิ้งไว้แล้วก็ไม่ไม่มาดูเลยเพราะว่าลงมาไม่ได้นะคะมันลึก ลึกแล้วก็มีหญ้าปกคลุมด้วยนะคะ พอเขาขุดคันดินออกแล้วมันโล่งก็เลย เห็นชัดเลยนะคะนี่ มันก็จะมีแหนเป็ด ปนอยู่ด้วยนะคะแต่เยอะมากเลยเขาโตเขาโตเร็วมากเลยนะก็จะมีแหนแดงด้วย เมื่อกี้มันจะมีสีเขียวปนด้วยนะคะเนี่ยเมื่อกี้ที่ป้าปุ้ม มันจะเป็นรุ่นรุ่นของเขานะ จะมีทั้งเขียวและแดงนะคะเขียวก็คือรุ่นที่เขาออกใหม่นะคะ ตอนนี้ป้าปุ้มมาตักทุกวันเลย เพราะมันเต็มผืนน้ำเลยนะคะ ตักแล้วเอาไปทำเป็นเอ่อปุ๋ยพืชสดนะคะไป ไปโรยไว้ตามโคนต้นไม้ต้น เอ่อผลไม้ต้นไม้ประดับอะไรพวกนี้แล้วก็ ต้นต้นไม้ที่เราปลูกประดับบ้านสวยๆไม้ใบอะไรพวกนี้ ใส่ได้หมดเลยนะคะใส่แบบ ตรงโคนต้นเลยสดๆเลยค่ะ ผ่านไปสองสามวันแล้วเขาก็จะดอกเขาก็จะแห้งลงแห้งลงนะคะเป็นเป็นสีน้ำตาลดำๆแล้วรู้สึกว่า ป้าปุ้มสังเกตว่าเออต้นไม้มันใบมันงามขึ้นนะคะใบมันใหญ่ ใหญ่ผิดปกตินะคะจากที่ไม่ไม่ได้ใส่นะปกติก็ใส่แต่พวกปุ๋ยคอกนะคะ เพราะว่าเออแหนแดงเนี่ยเขาบอกว่ามีเอ่อ ไนโตรเจนเยอะใช่ไหมคะ แต่ส่วนแหนแดงนี่ป้าปุ้มก็ไม่รู้สรรพคุณ <laughs> มีอะไรบ้างนะคะ เนี่ย แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสนะคะเพราะว่า เอาไปใส่หมดเลยทั้งทั้งหมดเนี่ยตักมาก็ เอาไปใส่เลยนะคะ บ่อนี่ของป้าปุ้มนี่ลึกมากนะคะไม่ใช่น้ำตื้นนะน้ำลึกเลย เอ่อจำได้ที่ที่ครั้งแรกที่มาอยู่นี่ขุดลึกประมาณหกเมตรเลยนะคะคือลงไปนี่มิดหัวแหละจมแน่นอนนะคะแล้วก็ ปุ๋ยเปื่อยนี่ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะโยนทิ้งแล้วก็ลืมเลยแล้วก็ได้ขนาดนี้เลยค่ะ เนี่ยป้าปุ้มต้อง ตักออกทุกวันเลยค่ะชอบมาก แล้วผลประโยชน์ที่ได้นี่นะเห็นดินตรงนี้ไหม ป้าปุ้มเข้าใจว่าน่าจะเป็นไส้เดือน เพราะว่าเวลาลมเขาพัดแรงๆถ้าวันถ้าวันไหนลมแรงนะคะเขาจะพัดแหนขึ้นมาติดบนนี้นะคะ แล้วมันก็จะย่อยสลายใช่ไหม พวกไส้เดือนเนี่ยเขาน่าจะมาหา หาอาหารกินตรงนี้แหละแล้วเขาก็ขุดขุดขุดเป็นรูเนี่ยก็คือน่าจะ อึไส้เดือนน่ะแหละ <laughs> กลายเป็นว่าได้ประโยชน์นะคะดินดีนะเนี่ยป้าปุ้มว่า ขุดไป ใส่ใน กระถางต้นไม้เอาไป คุมโคนต้นไม้ได้เลยนะ เนี่ยได้ในบ่อปลานี่ก็มีปลาด้วยนะคะแต่ก็ป้าปุ้มไม่แน่ใจนะเคยปล่อยไปหลายร้อยตัวนะคะ แต่คิดว่าคงจะไม่เหลือเพราะว่าเห็นบอกว่าถ้ามันมีปลาช่อนเนี่ย ปลาช่อนเขาจะเป็นสัตว์ที่เขา กินเนื้อเหมือนกันนะกินปลาตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะหมด นะคะ แต่ก็มันก็ยังมีแหละเพราะว่าป้าปุ้มสังเกตว่าตอนมาตักเนี่ยมันกระโดดดึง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 กระโดดแรงด้วยนะคะ ไม่ได้จับปลาเลยนะคะ <laughs> เพราะว่าตอนนั้นที่บอก โคกมันสูงมากนะคะป้าปุ้มก็ใช้คลาด ตักอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตักได้แค่ริมตลิ่งนะคะถ้าจะไปตักกลางๆจริงๆนี่ต้องใช้เรือพายแล้วค่ะ ลงไปไม่ได้นะคะอันตราย เพราะว่าลึกมากๆเนี่ยค่ะป้าปุ้มก็ตักใส่ตะกร้าแบบนี้นะคะ มีประโยชน์มากเลยค่ะเอาไปเลี้ยงสัตว์เลี้ยงก็ได้นะคะตอนนี้ป้าปุ้มกำลังฝึกให้เอ่อ ลูกไก่ป่าที่ป้าปุ้มเลี้ยงเนี่ยเป็นลูกเจี๊ยบอยู่นะคะ ให้เขาลองกินเมื่อเช้านี้ลองเอาไปให้กำหนึ่งนะคะเมื่อกี้เดินผ่านมา ผ่านกรงเขาปรากฏว่าเกลี้ยงนะคะเดี๋ยวจะลองเอาไป ใส่ให้เขาดูอีกทีนะคะว่าเขาจะหมดอีกไหม ฝึกให้เขากินพวกนี้เขาบอกว่าเออสัตว์เลี้ยงกินได้นะคะ เป็นอาหารสัตว์เลี้ยงลดต้นทุนนะไม่ว่าจะไก่ เป็ด วัว อะไรพวกนี้นะคะ ดีถ้าถ้าถ้าเราฝึกให้เขากินได้เนาะแต่อย่างว่าต้องฝึกตั้งแต่ตัวเล็กๆเนาะ เพราะว่าป้าปุ้มลองเอาไปให้ ตัวใหญ่ๆรู้สึกยังเฉยๆอยู่นะ เพราะปกติเนี่ยพวกไก่เขาก็จะจิกหญ้าหญ้าอ่อนอยู่แล้วไง พอดีลูกไก่ของป้าปุ้มเนี่ยแม่เขาเขาตายนะคะ ก็เลยต้องขังกรงไว้ พอไม่มีหญ้าอ่อนก็ เลยลองเอาแหนเนี่ยให้เขาดูนะคะปรากฏว่า ก็หมดเนาะ โอเคค่ะถ้าใคร อยากเลี้ยงแหนแล้วมีบ่อนะคะป้าปุ้มแนะนำ เอามาโยนลงเลยนะคะ <laughs> แต่เรื่องเรื่องแหนเป็ดนี่ห้ามไม่ได้นะคะเพราะว่า จริงๆตอนป้าปุ้มโยนลงไปมันไม่มีแหนเป็ดนะ มันเป็นธรรมชาติของเขาอะค่ะเขาเกิดมาเองอะ อันนี้บอกแล้วว่าไม่ได้ซีเรียสก็เอาไปเป็นปุ๋ยพืชสดนะคะดีมากๆเลย มีประโยชน์นะคะ เนี่ย ป้าปุ้มก็ตักมากองไว้ <laughs> ถ้าถ้าใครไม่แบบกลัวว่าต้นไม้จะเป็นอะไรก็เอามาตากแห้งเนี่ย ประมาณสักสองสามวันก็จะดำเมี่ยมเลยนะเห็นไหม นั่นแหละป้าปุ้มตักกองไว้ตากแดดไว้แล้วก็เอาไปใช้ได้เลย แต่จริงๆอ่ะตักสดได้เลยไม่มีปัญหานะคะไม่ต้องกลัว เอ่อต้นต้นรากเน่าโคนเน่าเนาะ โอเคค่ะ ลองไปทำดู โยนทิ้งไปเลยนะคะไม่ต้องไปสนใจ <laughs> ดูแลมากแล้วมันชอบตายไงใช่ไหม เราปล่อยให้เขาอยู่กับธรรมชาติเลยนะคะสแลนสเลนก็ไม่ได้กลางเลยนะ เนี่ยกระจุกเนี่ย แดงนะคะแต่ตรงนั้นก็คือจะมีเขียวๆปนเนี่ยเห็นนะ ที่เกิดใหม่ นู้นไปสุดบ่อเลยนะ ตักทุกวันเลยยังไม่หมดเลยนะเนี่ย สวัสดีค่ะ